สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมผ่านบ้านๆนะครับอากาศร้อนมากนะครับเราอยู่ป่าอยู่เขา ไอสิง วันนี้ไอสิงก็มาอาบน้ำ
ฮ้อนแห้ง
ก็ ร้อนมากๆนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตถอดเสื้อนะครับวันนี้ร้อนมากนะครับดูไอสิงอาบน้ำสบายใจเลยนะครับขึ้นป่าขึ้นเขาเราก็นะครับไม่ค่อยสะดวกในการ นะครับใช้ชีวิต ในป่าเพราะว่านะครับน้ำ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้ในการนะครับหุงข้าวทำกับข้าวนะครับ ก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับใช้ดื่ม นะครับ ถ้าเรามาป่านะครับขึ้นป่าขึ้นเขาเวลาที่เราจะดื่มน้ำเราก็นะครับเอาไปต้มก่อนนะครับต้มให้สุกก่อนค่อยดื่ม นะแต่วันนี้ร้อนมากๆเดี๋ยวเรานะครับมาอาบน้ำก็พาน้องๆมาด้วยวันนี้นะครับก็มีน้องๆสี่ขาตามมาด้วย เดี๋ยววันนี้ นะครับ ตึ๊บปุ้ยมา <laughs> นี่
อาบมันคุดหันน่ะ
นี่ตัวแรกนะครับ บัวบานบัวบานมาอาบน้ำเลย
มันคุดหันละ
นี่ ชอบตามไปไหนก็ตามเดี๋ยวอาบน้ำให้เลยวันนี้ ไปไหนเดี๋ยวคนอาบข้างบนอาบข้างล่าง อู้ เย็นเย็นเห็นไหมเย็นสบาย ได้เคยไปสาดเลย
แป๊บเดียว
เดือดน้องๆตามมาอย่างเดียวอาบน้ำให้ก่อน นะครับอาบให้คนด้วย เดี๋ยวผ่านบ้านๆก็อาบไปด้วย ร้อนมากนะครับช่วงนี้อากาศ อยู่ภาคใต้นี่ร้อน ร้อนจริงๆเพราะว่าฝนตกแค่ครั้งเดียวนะครับช่วงพานบ้านกลับบ้านไม่เหมือนอีสานนะครับอีสานนี่ตกหนักกว่า <laughs> ฟอกสบู่เลย <laughs> สระผมให้ก่อน <laughs> มียาสระผมมาด้วย นี่รักมากไปไหนไปด้วยนะครับนอนด้วยทั้งคืนเลย นะครับนอนอยู่ข้างๆกับปีพานบ้านๆเลย ไม่ไปไหนไปด้วยเลย อากาศร้อนๆอาบน้ำให้ก่อน ชอบตามไปไหนก็ไปด้วยนอนเวลานอนก็นอนใต้เปล นะ คนมานี่ก็เห่า บัวบานนี่เห่าดี คนมาไม่ได้ นั่งดีนั่งดีเดี๋ยวอาบน้ำให้ก่อน ร้อนมากๆเจ้า เพื่อนๆเจ้าโชคเราหายไปแล้วไม่รู้ไปไหน <laughs> เห็นจับบัวบานอาบน้ำเจ้าโชควิ่งเลย ไม่รู้วิ่งไปไหน เดี๋ยว นะมันจะสบายตัวหน่อย เดี๋ยวค่อยถ้าเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวค่อยไปนะครับเอาแชมพูสระให้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็ใช้แชมพูของคนไปก่อน เดี๋ยว ร้อนมากๆดูคนยังแช่น้ำเลย ไอ้สิงเล่นน้ำสบายเลย ดูก่อนมีเห็บไหม แต่ถ้ามาป่าด้วยไม่ค่อยมีเห็บนะครับเนี่ย เห็บไม่ค่อยมีแต่ถ้าอยู่ในกองร้อยเห็บเยอะเพราะว่าน้องๆเราเยอะน้องๆสี่ขาเรา หลายตัวเกินนะครับอยู่ในกองร้อยนะ ก็เลยเห็บก็จะเยอะหน่อย แต่ถ้ามาข้างนอกนี้ พานบ้านก็เอา ผงแป้งมาด้วยแล้วก็ทาให้เดี๋ยวตอนเข้าไป นะครับเดี๋ยวเรากลับเข้าไปเดี๋ยวค่อยเอาผงแป้งไปโรยให้น้องๆอีกทีหนึ่ง นะเพราะว่าเห็บเยอะ ยังไม่ได้ดูเลยขนาดเจ้าตัวเล็ก นะครับลูกไม่รจนาตัวเล็ก3ตัวนะครับที่เพิ่งคลอดใหม่เพิ่งได้ประมาณนะครับเดือนกว่าๆหรือว่า2เดือนนี่แหละประมาณนี้แหละ ก่อนพานบ้านจะกลับบ้านก็ เอาผงเห็บโรยไว้แล้วนะครับแต่ก็ยังมีอีกนะพานบ้านก็ดูอยู่แต่ยังไม่ได้โรยเดี๋ยวค่อยกลับไปก่อนนะครับกลับไปถึงเดี๋ยวก็โรยให้น้องๆทุกตัวเลย ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยไหนเจ้าโชคไปไหนเนาะ
มันโหเด้มันโหว่าสิอาบให้มันเนาะ
ว่า
นี่บักยาวนี่
ยากจับยาก โอเคเรียบร้อยพระเจ้าเรียบร้อยนะ เสร็จไปแล้ว1ตัว เดี๋ยวหาอีกก่อน เดี๋ยวไปตามเอา เจ้าโชคกับเจ้ายาวก่อนไม่รู้อยู่ไหน มา อย่า โว้ย รู้ตัวว่าจะอาบน้ำให้ เดี๋ยวเพื่อนๆไปจับก่อน ตามตัวก่อน ยาว โอ้ แบบนี้ โชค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  เดี๋ยวตามหาเจ้าโชคก่อน โชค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  มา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 
ดูดิ
มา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 
จ้า โหสิตายนี่
จะนะจะนะจะนะนะ มามาโชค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 
มาอยู่บ่
มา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 เร็วเร็ว
แล้ว
จะนะจะนะจะนะ
เสร็จวันนี้เสร็จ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 
ดู เพื่อน วิ่งจับเอาจนเหนื่อย จะอาบน้ำให้นี่ นิ่ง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 เจ้าโชคมาด้วย นะ นี่แหละไปไหนก็ไปด้วยแต่ว่าเวลาจะจับอาบน้ำนี่ยากจัง
เอาไว้สบู่ สบู่เม็ดทราย
ว่าน้องชายก็ไม่อยู่นะครับน้องแจ๋วหวานเจี๊ยบ ถึงรอบพักรอบลา ก็เลยนะครับกลับบ้านกับพานสมไทย ไม่อยู่ วันนี้พานบ้านก็เลยอาบน้ำให้คนเลยเอาไปได้ เดี๋ยวแชมพูก่อน สบายใจเลยเจ้าโชค กลัวยังกลัวใบไม้ กลัวใบไม้ลอยมาในน้ำ <laughs> เอานั่งดีๆนั่งดีๆ นี่ เจ้าโชคนี่ก็เป็นลูกของแม่หนูนะครับ ชุดแรกเลยนะครับ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยเจ้าโชค นะก็มีน้องๆอีก5ตัว6ตัว5ตัว ที่อยู่ในกองร้อยอีกนะครับ ชุดโน้นยังไม่ให้มาด้วย กลัวมาเยอะเกินไม่ไหวนะครับกลัวรถไฟ ทั้งรถไฟทั้งรถยนต์นะครับ เวลาเราไปปฏิบัติภารกิจนะครับ น้องๆชอบตามไปด้วยนะครับ ขนาดมาแค่นี้ 3-4 ตัวนี่ก็โอ้โห นะครับ ไล่ก็ยากแล้ว ชอบไปวิ่ง กับใกล้รถเขา น้องๆเลยไม่ค่อยอยากให้ตามมาเท่าไหร่นะครับ เวลาออกมาข้างนอก ก็ให้น้องๆอยู่ข้างใน ชมพู่ลอยมาเลย
เนี่ยข่อยสิโฆษณาสบู่ข่อย
เอาไหม
แล้วหรอบ่
เอาทีละ
อ๋อมันแล้วก่อน
เรียบร้อยแล้ว มาเลยเรียบร้อยเจ้าโชค ชอบวิ่งวิ่งตามหาเมื่อกี้ กว่าจะได้มา <laughs> ไม่รู้วิ่งหนีไปไหนอากาศร้อนมากๆเลยนะครับน่าจะประมาณ40 องศานะตอนนี้อากาศตอนนี้ ก็ประมาณเที่ยงๆบ่ายๆที่เรามาเล่นน้ำกัน โฆษณาเลย โฆษณา ไปเจ้าโชคไปเรียบร้อย
ได้เลย ยืมค่ากล่อง เฮ้ย เปียกเบิดแล้วเนาะ
นะครับ ก็เจ้าโชคก็จับได้ส่วนเจ้ายาวจับไม่ได้เลยนะครับเจ้ายาวกับแม่รจนา ไม่รู้วิ่งไปไหนนะครับตามหาก็ไม่เจอแล้ววิ่งเลยก็จะจับมาอาบน้ำ หายเลย นะครับ ก็เรียบร้อยวันนี้ก็อาบน้ำได้2ตัวนะครับ ก็มี นะครับบัวบานกับเจ้าโชคส่วนแม่รจนา กับเจ้ายาว หายเลยวิ่งหายเลย เรียกก็ไม่มานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพรานบ้านเดี๋ยวขอตัวนะครับไปอาบน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของพรานบ้านๆนะครับก็เดี๋ยวเราก็นะครับอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็ค่อยไปปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับแต่ถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวก็ทำคลิปให้เพื่อนๆรับดูรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนสวัสดีครับ